สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองครับในค่ำคืนนี้ขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมนะฮะเมื่อคืนวันศุกร์ครับคุณผู้ชมครับนะเราได้หยุดพักผ่อนไปนะครับคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะก็ไม่ได้ทำอะไรไปเลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าวันก่อนหน้านี้นะครับผมนะอัฟบอกของเรานะครับคุณผู้ชมครับนะก็ร่มไม่เป็นท่าครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ไหลมาหลายวันติดครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็สะดุดไปแล้วนะครับ1วันนะครับผมนะฮะวันศุกร์จเด็จก็เลยพักนะครับผมนะฮะวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะคืนวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนครับผมนะฮะก็มีรายการนะครับผมนะฮะเยอะแยะมากมายให้ได้ติดตามกันครับคุณผู้ชมครับส่วนรายการหลักๆนะครับคุณผู้ชมครับรวมถึงตลาดสดนะครับสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับผมนะฮะในร้านอาหารของจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับจะเป็นข้าวผัดจานแก้นะครับผมนะที่จเด็จได้นำมาฝากกันครับคุณผู้ชมครับนะฮะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นรายการของบอร์นมัธนะครับผมนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของลิเวอร์พูลครับคุณผู้ชมครับในรอบ4ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับจากการเจอกันมานะครับผมนะของ2รายการนี้ครับปี 2024 และปี 2023 นะครับส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมครับนะทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับผมนะฮะจะหวานเจี๊ยบอยู่ตลอดเวลาเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะทางด้านของบอร์นมัธนะครับผมนะฮะก็ไม่เคยได้ชัยจากลิเวอร์พูลเลยนะครับฟอร์มล่าสุดครับคุณผู้ชมครับบอร์นมัธต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่านัดล่าสุดเนี่ยนะครับทึ่งมากครับคุณผู้ชมครับพบกับเจ้าป่าอย่าง Nottingham Forest นะครับผมนะฮะเป็นการคว้าชัยในบ้านของตัวเอง 5-0 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็ได้ชัยจากนิวคาสเซิลอีก 4-1 ครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีมากๆนะครับผมนะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับส่วนในด้านของลิเวอร์พูลครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดในศึกฟุตบอล UCL นะครับผมนะฮะก็น่าจะได้เห็นกันแล้วล่ะนะครับคุณผู้ชมครับนะที่ไปเจอกับทางด้านของ PSV Eindhoven นะครับผมนะฮะก็เขา rotation นะครับผมนะฮะส่งสำรองนะครับผมนะฮะลงค่อนข้างที่จะเยอะครับคุณผู้ชมครับนะฮะสุดท้ายนะครับเป็นฝ่ายพ่ายกับทางด้านของไอโอเฟนนะครับผมนะ3-2ครับนอกนั้นนะครับผมนะก็ได้ชัยมาโดยตลอดนะครับเสมอกับ Nottingham Forest เพียงแค่นัดเดียวนะครับผมนะฮะทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นะครับผมมองว่าการ rotation ของลิเวอร์พูลในนัดก่อนนะครับผมนะเพื่อที่จะเก็บ3แต้มในนัดนี้ครับคุณผู้ชมครับตัวนักเตะค่อนข้างที่จะพร้อมกับบอร์นมัธนะครับผมนะของมันคุ้นเคยครับการเจอกันมาทุกๆครั้งนะครับผมบอร์นมัธจะพ่ายกับทางด้านของลิเวอร์พูลอยู่เสมอครับคุณผู้ชมครับนะฮะดังนั้นครับในค่ำคืนนี้ครับผมนะฮะความพร้อมเต็มเปี่ยมนะครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมนะเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวลิเวอร์พูลหวานเจี๊ยบในค่ำคืนนี้สำหรับรายการอื่นครับคุณผู้ชมครับสามารถเข้ามาติดตามกันได้ในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้จเด็จขอลาไปก่อนนะครับผมนะตื่นเช้ามาขอให้สดชื่นกันทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ